อ่านออกเขียนได้ ยังคงเป็นปัญหาการศึกษาของไทย ซึ่งยังไม่ถูกแก้ไข และมันเกิดจากอะไรกันล่ะ เพราะโรงเรียนไม่ดี ครูไม่ดี สอนไม่เป็น หรือเด็กไม่ฉลาดเอง หลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไม นั่นอาจเป็นเพราะกระบวนการสอนภาษาไทยไม่เหมาะสมกับเด็กเหล่านี้หรือเปล่า ยังไงน่ะเหรอ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่คือบ้านของหนอชิ
เอ๊ะဒီ နေ့မြေကဖော်ကြံတလဲနော်ဖောဖော်တမလဲဖမှု
เย่เย่เย่โมตามอซาเจ
มึงภูเป็นเด็กหญิงชาวกะเหรี่ยง เกิดในครอบครัวกะเหรี่ยง เกิดมาก็พูดแต่ภาษากะเหรี่ยง
နာချီနာချီလဲလကွဲမ
โมโมจะกะเลกะจะพะโลเนาะ
မေ
လဲလဲလကွဲလခလာဒေမနာချီကဲပွားချာချေကပွေ။
นี่สกมอเตอหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
พออ่อมตะแล
เพื่อนบ้านทุกคนก็พูดกะเหรี่ยง
တော့ ချုံစစကဖော ဖော်တိုင်းရတယ်နေ
ไปตลาด
တနည်း အီ မချီအနေပလဲ။
ซื้อขนม เล่นกับเพื่อน
နေတော့ချီ တဲ့ရဲ တနေ။
ทุกคนต่างพูดภาษาเดียวกัน ประเทศไทยเรามีภาษามากกว่า เจ็ดสิบ ภาษา และแต่ละภาษามีวัฒนธรรมของตัวเอง ทุกคนในหมู่บ้านใช้ภาษาเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ภาษาไทยกลายเป็นภาษาที่สองสำหรับเด็กเหล่านี้ แล้วเมื่อเด็กเหล่านี้ไปโรงเรียนล่ะ จะเป็นยังไงเมื่อเด็กไม่เข้าใจจึงหันไปคุยกับเพื่อนที่คุยเป็นภาษาเดียวกัน เพราะว่าเข้าใจมากกว่า และเมื่อไม่เข้าใจภาษาเด็กจึงสนใจเรื่องอื่นที่สนุกกว่าการเรียน เมื่อไม่สนใจการเรียนก็มักจะโดนครูดุอยู่เสมอ และเมื่อโดนครูดุบ่อยๆเข้า เด็กจึงเริ่มไม่ชอบการเรียน เมื่อไม่ชอบการเรียน ก็เริ่มที่จะไม่มาโรงเรียน เมื่อพ่อแม่บังคับให้เด็กมาเรียน ก็กลายเป็นว่าเด็กมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็ลาออกในที่สุด สุดท้ายทุกคนก็เลยเหมารวมว่า เด็กดอยไม่ค่อยฉลาดนะ เด็กคนนี้สมองช้า คนนี้ขี้เกียจ ไม่ชอบมาโรงเรียน เรียนไม่ทันเพื่อน เรียนไม่รู้เรื่อง ไม่ตั้งใจเรียน นี่คือปัญหาที่เด็กๆในพื้นที่ห่างไกลต้องเผชิญ เมื่อเด็กไม่สามารถที่จะมีพื้นฐานในการศึกษาที่ดีได้ การพัฒนาในระดับสูงต่อไปก็จะยากสำหรับเด็ก หลักสูตรที่ทางกระทรวงออกให้ เปรียบเสมือนเสื้อ free size ที่เราเห็นกันตามตลาด ซึ่งผู้ผลิตคิดว่ามันเหมาะสำหรับทุกคน และทุกคนก็น่าจะใส่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วจะมีสักกี่คนที่ซื้อเสื้อ free size มาใส่กัน เหตุผลก็คือ ทุกคนไม่ได้มีรูปร่างเหมือนกันหมดนะสิครับ มันไม่แฟร์เลย ถ้าจะให้ผมซึ่งเป็นคนตัวเล็ก ต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ที่มันไม่เหมาะกับรูปร่างผมเลย และกับพี่ตัวใหญ่ที่เขาต้องอึดอัด เพราะเสื้อที่มีขนาดเล็กเกินไป ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมกับเขาเช่นกัน เราจึงต้องมีไซส์ S สำหรับคนตัวเล็ก และไปจนถึง เอ็กซ์ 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 แอล สำหรับคนตัวใหญ่ หลักสูตรการเรียนรู้ก็เช่นกัน เราจึงต้องมีการปรับเพื่อให้เหมาะสมกับการศึกษาแต่ละพื้นที่ เพราะในประเทศไทยเราไม่ได้มีแต่ภาษาไทยภาษาเดียว ยังมีกะเหรี่ยง เมี่ยน มอญ ม้ง ลาหู อาข่า ไทยใหญ่ และอีกกว่า เจ็ดสิบ ภาษา มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเด็กๆ กลุ่มภาษาเหล่านี้เหมือนกัน เด็กต้องใช้หลักสูตรที่ทางเกณฑ์กลางเขาออกให้ ภาษา วัฒนธรรม วิถีชีวิตการเป็นอยู่ และสังคม ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับวิถีชีวิตของเด็กๆเหล่านี้เลย เด็กๆจึงต้องเรียนภายใต้ความไม่เข้าใจ สังคมภายนอกที่เด็กไม่เคยรู้ และนี่ที่เขาเรียกกันว่าชนกลุ่มน้อย ที่หลายคนอาจไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก แต่ถ้าหากเราพูดถึงความเท่าเทียม เด็กๆเหล่านี้ควรได้รับความเท่าเทียมเหมือนเด็กคนอื่นๆเช่นกัน เด็กไทยทุกคนควรจะมีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ได้หมายถึงแบบนี้ แต่คือแบบนี้ ที่เรียกว่าความเท่าเทียม เพราะเด็กทุกคนมีพื้นฐานที่ต่างกัน เราจึงต้องช่วยกันเพื่อให้เด็กๆสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งเราจะต้องช่วยกันแก้ไข เพื่อการศึกษาของไทยจะก้าวไปได้โดยเราทุกคนที่ร่วมมือกัน ติดตามเรื่องราวและทางออกของปัญหานี้
นี่เป็นลักษณะผู้เรียนที่เกิดขึ้นในห้องเรียนของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวทางทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานและเป็นภาพคุ้นชินที่เกิดขึ้นเป็นปกติหากนิยามความสำเร็จของการจัดการศึกษาไม่ได้อยู่ที่คะแนนสอบอย่างเดียวภาพที่เกิดขึ้นเหล่านี้คือคำตอบย้อนไปเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนนั้นสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นได้ยากมากหรือแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลยเพราะเด็กๆใช้ภาษาของตนเองสื่อสารกับคนในครอบครัวและชุมชนของตนแต่เมื่อเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีการใช้ภาษาในการเรียนการสอนภาษาเดียวซึ่งเป็นภาษาที่เด็กไม่รู้จักและไม่คุ้นเคยส่งผลให้เด็กส่วนใหญ่ไม่เข้าใจบทเรียนไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าสื่อสาร ไม่กล้าแสดงออก ไม่มีความสุขในการเรียน หนีเรียน และออกกลางคัน ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานมาโดยตลอด เด็กถูกตีตราว่าเป็นเด็กเรียนรู้ได้ช้า และไม่มีศักยภาพในการเรียนรู้ ทั้งที่แท้จริงนั้น การมีภาษาและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นความงดงามและขุมทรัพย์ที่มีคุณค่าของชาติ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการหรือนวัตกรรมที่ดี ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทรัพยากรที่มีคุณค่านี้ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวทางทวิพหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สองภาษาควบคู่กัน ได้แก่ ภาษาท้องถิ่น และภาษาไทย เป็นสื่อในการเรียนการสอนทุกรายวิชา มีการสอนทั้งวิชาภาษาท้องถิ่น และวิชาภาษาไทย ด้วยบริบทที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ปัจจุบันรูปแบบนวัตกรรมที่ใช้ในโรงเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งหมด สี่ รูปแบบดังนี้ หนึ่ง แบบเต็มรูป คือ ใช้ทั้งสองภาษาควบคู่ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นป สาม ในสัดส่วนที่ต่างกัน มีการสอนทักษะฟัง พูด อ่าน เขียน ด้วยภาษาท้องถิ่นก่อน แล้วค่อยเชื่อมโยงไปสู่ทักษะต่างๆในภาษาไทย เหมาะกับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน หรือมีสัดส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันที่สามารถแยกชั้นเรียนได้ สอง แบบกึ่งรูปมีตัวเขียน เหมือนแบบเต็มรูปในระยะเริ่มต้น แต่ในชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เด็กจะได้เรียนรู้ด้วยภาษาไทย ในรูปแบบการสอนภาษาแนวใหม่ที่เหมาะสม ซึ่งต่างจากการสอนภาษาไทยทั่วไป เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน แต่ขาดแคลนกำลังครูท้องถิ่นในชั้นที่สูงขึ้น สาม แบบกึ่งรูปไม่มีตัวเขียน จะมีลักษณะคล้ายแบบกึ่งรูปมีตัวเขียน ต่างกันคือไม่มีการสอนอ่านเขียนภาษาท้องถิ่น เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวในโรงเรียน ภาษาในโรงเรียนเป็นภาษาใหม่ ที่ยังไม่มีการพัฒนาหลักสูตรจากนักวิชาการ และเป็นโรงเรียนที่มีบริบทใกล้ชุมชนเมือง สี่ แบบใช้ภาษาไทยสำหรับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นการเรียนภาษาไทยแนวใหม่ มีลักษณะการเรียนรู้ทักษะทางภาษาไทยเฉพาะ สำหรับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งแตกต่างจากทั่วไป กิจกรรมการเรียนการสอน สื่อการสอน จะอิงตามบริบทชุมชน ตามแนวทางทวิพหุภาษา เป็นทางเลือกสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนในโรงเรียนมากกว่าหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์เรียนร่วมกัน และโรงเรียนที่มีบริบทใกล้ชุมชนเมือง นวัตกรรมนี้ถูกพิสูจน์ว่าสามารถช่วยให้เด็กนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้จริง ซึ่งกว่าจะบรรลุผลและมีความก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องได้นั้น ก็เนื่องด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาและขับเคลื่อนอย่างจริงจัง เพราะเราต่างมีความเชื่อว่าคนไทยทุกคนทุกกลุ่มมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ผู้เรียนและชุมชนได้จริง และมีความหวังผ่านกลไกพรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ว่าเราจะร่วมเป็นภาคีเครือข่ายความร่วมมือเพื่อมุ่งสู่การศึกษาที่มีคุณภาพและเสมอภาคเพื่อประเทศไทยของเรา มีคำกล่าวรู้อะไรไม่สู้รู้วิชา แต่หากว่าเด็กน้อยด้อยศึกษา อยู่ในถิ่นกินในดงพงพนา จะค้นคว้าหาความรู้นั้นอย่างไร ภาษาแม่แต่เกิดมาก็คุ้นชิน คือยนยินแต่น้อยไร้สงสัย เมื่อเข้าเรียนเพียรวิชาต้องปราชัย ภาษาไทยที่หนูน้อยเริ่มมึนงง เกิดปัญหาผู้เรียนไม่อยากเรียน เรื่องอ่านเขียนดูยุ่งยากมากประสงค์ ขาดเรียนบ้างไม่มั่นใจ พานพะวง นี่อาจคงเป็นปัญหาที่ตามมา นวัตกรรมทวิพหุภาษา แก้ปัญหาตรงจุดไร้ปุจฉา เรียนภาษาแม่ภาษาไทยในคราวครา ควบคู่หนาพาเพลินก็เข้าใจ ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำการศึกษา พัฒนาคุณภาพตามวิสัย เพื่อทัดเทียมเตรียมความพร้อมเรียนรู้ไว เมื่อเติบใหญ่มีความรู้คู่วิชา เรามุ่งมั่นฝันใฝ่เพื่อเด็กน้อย มิให้ด้อยคุณภาพด้านศึกษา ลดเหลื่อมล้ำใช้นวัตกรรมในวิชา ทวิพหุภาษาเด็กเข้าใจ